สวัสดีครับ พี่น้องผม มื้อนี้ สิพามาเบิ่ง ที่ผมติดตั้งไว้นะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้กับปั๊มชัก2 นิ้ว ปั๊มดูดบาดาลครับ ดูดบาดาลโดยใช้มอเตอร์ เครื่องซักผ้าดึงครับ มอเตอร์ Universal หรือ ที่เพิ่นเอิ้นกันว่ามอเตอร์มหัศจรรย์นั่นแหละครับ สิมาเบิ่งน้ำ ตอนที่ออกใหม่ๆครับว่ามันสิแรงบ่ ตอนนี้เวลาก็ประมาณจัก 7:35 น.พามาเบิ่ง โต ปั๊ม2 นิ้วครับ คิดว่ายังบ่มีผู้ใดทันได้เฮ็ด นะครับ นี่น้ำมาแล้วแต่แดดอ่อนๆครับ คิดว่ายังผู้ใดทันได้เฮ็ด ก็คือว่าปั๊ม2 นิ้วกับมอเตอร์ ตัวนี้ นี่มันคือน้ำเพิ่งออกเลยครับเนี่ย แดดจะ ประมาณนี้ ฝั่งนี้สิรับแดดดีกว่าเลยครับ ช่วงนี้ ช่วงเช้านี่ ช่วงเช้าสิรับแดดดีกว่า พอดีใช้งานแบบ เร่งด่วนครับ ฉุกเฉิน ต้องรีบใช้น้ำ ต้องการใช้น้ำด่วนๆ น้ำออกประมาณนี้ครับ 7:30 มอเตอร์2 ตัวครับ คิดว่ายังบ่มีผู้ใดเฮ็ดก็คือว่า เท่าที่เบิ่งมาหาข้อมูลอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นก็ยัง ดึงแค่1 นิ้วนะครับ แต่ผมว่าดึง2 นิ้ว เอามาดึงเอามาชัก2 นิ้ว ด้วย แผง2 แผง ต่อ มอเตอร์1 ตัว ทั้งเบิดก็คือ4 แผงครับ ใส่มอเตอร์2 ตัวดึง ใส่มาแล้วประมาณจัก1 เดือนครับ ถือว่าผ่าน ครับ คือว่าได้น้ำ แล้วก็มอเตอร์ก็ความร้อนก็ บ่ปานใดครับ จับได้ มอเตอร์ก็ผ่านมาแล้ว1 เดือน ปั๊มก็ทำงาน ได้ น้ำประมาณนี้ อันนี้คือแดดช่วงเช้า รอบก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าช่วง 9 โมงไปแล้วนี่คือว่า สิไวกว่านี้ เร็วกว่านี้ รอบก็เต็มที่กว่านี้ครับ น้ำออกแบบนี้ ครูบาอาจารย์เพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่ครับ ต้องปรับปรุงหม้องใดบ่ แต่มอเตอร์นี่ผมคิดว่ามันผ่านแล้วครับ แต่ส่วนปั๊มนี่มันรู้สึกว่าน้ำมันออกบ่เต็ม ผมว่าสิลองเปลี่ยนไส้ ลองหยิบไส้ที่หย่อนลงไปดูดเนี่ยครับ ให้เหลือนิ้วครึ่ง เพื่อสิให้ดูดง่ายดูดเบากว่าเก่า สิดีบ่ครับ หรือว่าใช้หน้าสอง ใช้ไส้2นิ้วดีแล้ว มีความคิดเห็นว่าจั่งใด ช่วยผมคิดแหน่ครับ แต่ที่เบิ่งอยู่นี่ใช้งานอยู่นี่ก็คือว่ามันคุ้มแล้วล่ะครับ แต่อยากต้องการเนี่ยครับ ต้องการระดับน้ำที่ดูดมาได้นี่ต้องการหลายกว่านี้ คือว่าเพราะว่าเรื่องคุ้มค่านี่คือแผงนี่มันเป็นแผงที่ซื้อมาแผงแตกๆนะครับ แผงแตกแผงสภาพแบบนี้ครับ แผงละพัน แผงละ1,000 บาท อันนี้แผงยืมครับ ชุดนี้แผงยืม มาพิงไว้ใช้งาน แล้วน้ำมันที่ได้ก็คือประมาณนี้ มอเตอร์ก็ลูกละ600ครับ มอเตอร์ลูกละ600ได้มา ถือว่าได้มาถืออยู่ครับ600รวมส่งแล้ว แล้วก็ที่ลงทุนนะมีมอเตอร์ มีมูเล่ มูเล่โต80 บาท มูเล่น้อยครับ มูเล่ตัวนี้ นี่ครับ มูเล่สีเขียวนะครับ ตัวละ80 บาท ปั๊มนี่ของพ่อครับ ปั๊มเก่าของพ่อผม คือว่าเก็บมาใส่ มันพังอยู่ครับ มันหัก ปั๊มนี่หัก ปั๊มแตก แตกตรงหู นี่ครับจุดแตก หูนี่ หักออก ก็เลยไปจ้างเขาเชื่อมครับ จ้างเชื่อมราคาซ้ำกันกับมอเตอร์เลยครับ500 บาท บ่เป็นหยังครับเฮ็ดเองบ่ได้มันเป็นเหล็กหล่อเลยไปจ้างช่างเขา เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดดีนะครับ ใช้งานได้มื้อนั้นเบิดประมาณไปเบิดมื้อครับไปท่าเอา เทิงกินเทิงน้ำมันเป็นพันหมดแล้วครับเชื่อมแผลนี่ ลงทุนเป็นพัน เหล็กที่เอามามื้อนี้ก็เก็บเล็มมาครับ บ่มีหยังหลายบ่ได้ลงทุนหยังหลาย ก็ได้น้ำ ตามนี้ตามที่เห็นนี่ครับผม ก็ถือว่า โอเคมากๆ ผม ดูดไปพัก กับ บ่อครับเพื่อจะหด บักกอมะละกอ หดบักกอครับก่อนหน้านั้นคือน้ำบ่มีใช้แล้วทุกมื้อนี้เกือบครึ่ง ดูดมาประมาณเดือนหนึ่งนี่ได้เกือบ ครึ่งสระครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ฟ้าครึ้มนะครับ ฟ้าครึ้มฝนตกแน่แดดก็บ่ค่อยมี ได้ตามนั้นก็พอขอแต่ว่ามีน้ำได้ใช้ครับก็โอเคแล้ว น้ำก็ยังบ่ไหลลง บ่อน้ำฝนนะครับยังบ่ไหลลงบ่อ ฝนบ้านผมบ่ค่อยดีปานใด แต่บ้านใกล้ๆกันตกดีดีครับ นี่รอบ ครับ ประมาณนี้ครับ น้ำที่ได้นี่ออกฮอด1 นิ้วบ่ครับคิดว่า หรือว่าปั๊ม2 นิ้วนี่ออกแค่นี้ครับ ผู้ใดมีประสบการณ์แนะนำผมแหน่ครับ ให้ความคิดเห็นนำผมแหน่ ช่วยกันพัฒนาครับเอาไปประยุกต์ใช้เป็นของเจ้าของบ่ได้หวงบ่ได้จดลิขสิทธิ์อิหยัง ตัวฐานปั๊มนี่จำเป็นต้อง ถ้าเป็นปั๊ม1 นิ้วนี่ผมสิเอา ตัวปั๊มเนี่ยตัวมอเตอร์เนี่ยติดกับนี่เลยครับ แต่พอดี2 นิ้วนี่ใส่2ตัวก็เลยใส่ เฮ็ดฐานใหม่เพื่อจะรับ มอเตอร์ตัวนี้นำ เพื่อจะให้ได้ ตำแหน่งยึด เพื่อสิให้มันได้ปั่นเพื่อจะได้ให้ได้สายพานเบอร์เดียวกันเพื่อสิให้ได้ รอบเท่ากัน หนึ่งเลยอันดับแรกนี่ลืมบอกไปว่ามอเตอร์นี่ผู้ใดอยากสิเฮ็ดนะครับให้ซื้อ หน้าตาคือกัน ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันสเปคเท่ากันพยายามให้ได้จุดนี้มาก่อนครับ เพื่อจะให้ได้รอบที่เท่ากัน ส่วนแผงเนี่ย คือกันครับ แต่ว่าผมนี่ทุนหน่อยก็เลยได้ใส่แบบ แผงแตกครับ แผงละ1,000 บาท นี่สเปคแผงครับ450 วัตต์ออกบ่เต็มนะครับอย่าลืมว่ามันแตกมันอาจจะออกแค่100 วัตต์หรือว่า200 วัตต์ นะครับ400นี่เขาตัดออกเลยครับคำว่า450 วัตต์นี่บ่ต้องไปคิดถึง แต่ความการทำงานที่สู้แผงที่สมบูรณ์บ่ได้เลยครับถึงจะวัตต์หลายกว่านี่330 วัตต์นี่ครับ แผงที่ยืมมานี่ของพี่ชายนี่330 วัตต์นี่ไฟออกแฮงกว่าครับ จั่งใดก็ ถ้าเป็น ระดับอาจารย์ที่เพิ่นอันนั้นอีหลีผมว่าเพิ่นสิเลือกดีกว่านี้เพิ่นสิใช้วิธีที่แบบไปซื้อแผงเก่ามาแล้วก็เพิ่นสิมาผ่าแผงหรือเปล่าผมก็บ่ ผมเบิ่งๆอยู่ครับแต่ว่ายังบ่ได้ศึกษาอย่าง คักปานใด เพิ่นผ่าแล้วแอมป์มันสิเพิ่มแล้วผมบ่แน่ใจว่ามอเตอร์ที่เราปั่นอยู่นี่ต้องการใช้แอมป์แม่นบ่จั่งซี้นะครับถ้าต้องการใช้แอมป์นี่ถ้าผ่าแบบนั้นผมว่าสุดยอดเลยเดะครับ แบบ หลายๆท่านเพิ่นเฮ็ดไว้ในคลิปใน YouTube ให้เราเบิ่งนี่แหละครับ มันสิคุ้มค่ากว่า ใช้แผงเดียวจริงๆมอเตอร์พวกนี้ใช้แผงเดียวต่อหนึ่งลูกนี่ก็ได้ครับ กับปั๊ม1 นิ้ว มอเตอร์ปั๊ม1 นิ้วมอเตอร์1ตัวแผง1แผงนี่ใช้งานได้ผมเฮ็ดมาแล้วก็คือว่าผ่านครับ แต่ถ้าผ่าได้อีกได้แอมป์เพิ่มมาอีกแล้วสามารถเฮ็ดมอเตอร์ได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ กว่านี่ผ่านี่สิคุ้มค่าอยู่ ในความคิดของผม สิถูกหรือสิผิดนี่ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าถ้าใช้นะครับผู้ใดมีทุนนี่ใช้ปั๊ม1 นิ้ว ปั๊ม1นิ้วแล้วก็ มอเตอร์1โต แผง2แผงนี่ สุดยอดเลยเด้ครับ ผมเฮ็ดมาแล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเลย ว่า ประสิทธิภาพของมอเตอร์นี่ที่เฮ็ดงานได้หลาย ได้เต็มที่มากๆได้คุ้มค่ามากๆเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง โตปั๊ม1นิ้วต่อครับ นี่ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณจักเกือบ8 โมง ก็สิได้น้ำแบบนี้แหละครับเบิดมื้อ อย่าลืมนะครับอย่าลืมแสดงความคิดเห็นบอกผมเนี่ยว่ามันคุ้มบ่นี่มันออกส่ำนี้ แต่ว่าผมเทียบเบิ่งกับ1นิ้วที่สิพาไปเบิ่งนี่ผมว่าสู้1นิ้วบ่ได้นะ เดี๋ยวสิ ไปเบิ่งเลยครับ พี่น้องจำภาพนี้ไว้ครับ ภาพที่น้ำออกนี่ไว้น้ำไหลนี่ไว้ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง1นิ้วต่อ นี่พี่น้องพามาเบิ่ง1นิ้วต่อครับปั๊มตัวนี้1นิ้วแผง2แผง โมโน2แผง โมโนสมบูรณ์ครับ แผงปกติแผงสมบูรณ์แผงบ่แตก นี่ครับ รอบปั๊ม ประมาณนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำออกครับ นี่มันเต็มครับน้ำมันเต็มท่อ1นิ้ว เต็มแบบ แดดอ่อน นานบัดสิให้เบิ่งเนี่ยครับ เป็นโหลด แดดบดครับ บ่มีแสงแดดปั๊มหยุด เดี๋ยวทาแดดแป๊บนึงครับ เริ่มมาแล้ว องศา แดดอยู่ทั้งพุ่นครับ หันข้างนำ ก็เลยบ่นี่ปานใด นี่ครับ ผมว่าตัวนี้มันเต็มประสิทธิภาพกว่าปั๊มเมื่อกี้ปั๊ม2นิ้ว มันสิเต็มประสิทธิภาพทำงานได้เต็มกว่า ปั๊ม2นิ้วบางหันนี้ ที่ผมเฮ็ดอยู่ผมต่อตรงนะครับบ่ได้ใช้ อันใดเป็น ตัวแปลงหรือหยังแผงตรงๆครับ มาหามอเตอร์เลย แผงตัวนี้340 วัตต์2แผง ครับเป็นแผงโมโน ปั๊มตัว2 นิ้วนั่นที่พาเบิ่งที่ผ่านมาครับผมเคยเอาใส่เนี่ยครับใส่นิ้วเครื่อง ใส่นิ้วเครื่องนี่ ผมเคยเอาใส่นิ้วเครื่องเนี่ยครับใส่ ผมรู้สึกว่าน้ำสิออกดีกว่านั้นเหมือนกับแบบหลอดน้อยแล้วมีแห้งดึง มีแห้งดึงดึงง่ายกว่าดึงสะดวกกว่าหลอดมันน้อยดูดได้ง่ายกว่าจั่งซี้ ในความคิดของผมนะครับ ผมก็เลยว่าสิลองเอา ใส่ตัวนี้ กลับไปใส่บาดาลตัวนั้นเบิ่ง ว่ามันสิดูดดีกว่าเก่าบ่ นี่ครับน้ำ ดูดเบิดมื้อครับ จนกว่าสิบ่มีแดดครับ ตัวนี้น้ำแบบใช้เบิดปีเลยครับ ใช้เบิดปี บ่ต้องย้านเบิด ผู้ใดสิคิดขุดบ่อครับมีบาดาล ถ้ามีบาดาลอยู่แล้วบ่ต้องขุดครับดูดลงพักบ่อดีกว่า บ่ต้องลงทุนหลายครับ ขุดบ่อก็ต้องมีหมื่นสองหมื่น ตัวนี้ลงทุนบ่ถึงหมื่นครับ ปั๊มตัวหนึ่งมอเตอร์ตัวหนึ่งแผงสองแผง เชื่อมโครงขึ้นมาตั้งแบบนี้ คือได้น้ำใช้แล้วครับ ได้แน่นอน แล้วตัวนี้นี่ผมใช้มา2 ปีกว่าแล้วครับ สิ่งที่ ชำรุดไป ก็คือ สายพานครับ สายพาน2 เส้น แล้วก็แปรงถ่าน1 คู่ ที่เปลี่ยนไปแล้วเลยครับแล้วก็ใส่มาเลยครับบัดที่นี้ บ่เบิดบ่พังจักเทื่อปั๊มนี่บ่เป็นหยังครับ สุดยอดของความทนแล้วปั๊มชัก เพราะว่ารอบต่ำครับผม รอบต่ำ ปั้มชักนี่รู้ๆกันอยู่ครับ เป็นของเก่าแก่ดึกดำบรรพ์ที่แบบเทคโนโลยีแรกๆเลยครับ แต่ว่าความสามารถกับความทนทานนี่ คือแบบสุดยอดครับ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมแหน่ พัฒนาซอยกันครับ ใช้ได้บ่ เฮ็ดแบบใดใช้ดี ผู้ใดมีประสบการณ์ดีกว่านี้ แชร์ให้ผมแหน่ครับ ออกความคิดซอยผม บอกเทคนิคผมแหน่ครับ ทุกคนใน YouTube เป็นอาจารย์ผมเบิดทุกคน ฝากไว้แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ